คือปิดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะครับ ตอนนี้ มีนาจะลงอีกรอบครับ <laughs> ไหลครับ ไหลอีกรอบครับ นะครับ ลงตรงบันไดไปเลย ลงตรงบันไดไปเลย โอ้โหเจ็ตสกี ไปแล้วครับบรรณาโบส นะครับ โชว์ดึงไป ดึงเชือกไว้เดี๋ยวเขาจะหล่นแล้วนะ เขาจะลงแล้วนะเห็นไหม เห็นไหมดึงไว้ดึงไว้ เขากำลังจะลงแล้วนะ ดึงไว้ดึงไว้ มาดูคู่นี้เล่นน้ำกันมาครับปิ้วตั้ม นี่บรรยากาศรอบข้างครับ ครับ เราต้องไปถ่ายวิวบนข้างบนครับ เราต้องไปถ่ายวิวข้างบนครับ ดูสิครับ เยอะไม่เยอะครับดูเองครับ ดูครับ ตอนนี้ ความอยากเล่นของบรรณาโบทครับเยอะมากครับ ดูสิครับ
เคคุณตา
ลาแล้วนะครับ
นี่เคดี
ห้วยระไซ ไว้พบกันใหม่นะครับ ไว้พบกันใหม่ถ้ามีโอกาสนะครับ จะมาเยือนแพดีๆหน่อย นะครับ สำหรับวันนี้เรามาเจอแพเด็กนะฮะ
เอาคนในรถที่เป็นไงบ้าง
นะครับถามคนในรถดีว่า เป็นไงบ้างครับ ฮะ
คนเดียวก็ไม่กิน
คนในรถก็เราก็ได้กลับบ้านเนี่ยวันนี้สนุกมากนะทุกคน
คนไม่ได้เล่นน้ำ
แล้วคนนี้ล่ะ
ไป
คนนี้พูดไม่ออกนะ
ไม่หนีไม่เป็น
เอาไว้ทริปหน้าครับเราจะไปเยือนบ้านนา ถาวรนะครับ มีหมูตะด้วยครับมีหมูตะด้วยครับ โอเคครับ